ฉันมันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะฟังแค่ไหนก็คงต้องแพ้โดนด่าว่าแจ็คทุกครั้งไม่อยากเป็นวายร้ายที่โดน report จากเธอเพราะเพ้อโดนคิดฆ่าตาย Sorry didn't wanna die จบแล้วกลายเป็นวายร้ายซึ่ง Assassin คือคีราสู้กลายเป็น fighter ตอนบวกผมก็รู้ว่าผมน่ะต้องตาย Red buff blue buff เขาก็ตีกันมัน ถ้าผมเป็นคนตีป้อมอันนี้ก็คงไม่แตกเด้อะแจกเด้ เผลอตายโดนหาว่าโยนเกมบอกผมเล่นได้แค่เนี้ยเด้เนี่ยเด้เป็น conqueror เล่นอย่างกับบอลก็ต้องโดน report เด้ เธอมีเลนของเธอ ฉันมีเลนของฉัน คงจะไม่มีวันที่เราจะได้รักกันก็ทีมของเธอไม่ต้องการวายร้ายและฉันก็รู้ดี ฉันมันแค่วายร้ายเล่นได้ก็แค่นั้น จะฝืนดัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬา E-SPORT ของโรงเรียน Anuban Wat parinayok นะครับ วันนี้เราจะมาแข่งกันต่อในคู่ที่ สอง ของวันครับ จะพบกันระหว่างสายชั้นป .สี่ ครับ ROV จะพบกับ Lightning of Death ครับ ที่ชนะ คอบบ้าฟอร์ของพี่ป .หก มาครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันเลยฮะ ทางด้านของสีน้ำเงินนะครับจะเป็น ทีม ROV นะครับ ส่วนทางด้านของสีแดงจะเป็นทีม Lightning of Death ครับ ที่ เมื่อวานครับที่เขาวาดลวดลาย สามารถชนะพี่ป .หก ครับ และก็เข้ามาในรอบที่ สอง ครับ มาพบกันระหว่างทีม ROV ที่รออยู่ในรอบที่ สอง อยู่แล้วครับ เรามาดูกันว่าศึกแห่งสายชั้นป .สี่ ครับ ROV ปะทะ Lightning of Death จะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันแบนสอง ตัวของแต่ละฝั่งนะครับ ทางด้านของทีม ROV ครับเลือกที่จะแบนนาตาย่ากับเทวนานะครับ ส่วนทางด้านของ Lightning of Death ครับเลือกที่จะแบนอเลนและก็อาญาฮะ เป็นการเลือกตัวตัวแรกของฝั่งทางด้านของ ทีม ROV ครับเขาจะเลือกเป็นตัวละครอะไร เหมือนตัวแรกเขาจะเลือก mage ฮะ เลือกในด้านของคิกซี่ครับ เป็น mage ที่ damage ค่อนข้างแรงครับ แต่ตัวค่อนข้างบาง เรามาดูฝั่งทางด้านของทีม Lightning of Death ฮะ เขาเลือกเป็นตำแหน่งอะไรฮะ Carry ฮะ ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ระหว่าง Carry กับ Support ก็เลือกเป็น Support ตัวแรกฮะ เป็นทางด้านของ Grakk นะ และตัวที่สองของ Lightning of Death ครับ เลือกเป็นทางด้านของ Omen ฮะ และตัวที่สาม ตัวที่สองและตัวที่สามของฝั่ง ROV ครับ เขาจะเลือกเป็นตำแหน่งอะไร จากที่ดูนะครับ เหมือนจะเลือกตำแหน่งป่าก่อนนะฮะ แต่ยังไม่รู้ว่าใครจะเล่นป่าครับ เหมือนทางด้านจะของ ROV จะเลือกเป็นเซลฟิตป่านะ แล้วก็เอา support มาหรือยังไงฮะ เหมือนเขายังตัดสินใจไม่ได้นะครับ เขาเลือกเป็น carry มาก่อนครับ และก็เลือกป่านะสำหรับ ROV ตัวที่สามของทีม Lightning of Death นะเลือกเป็นทางด้านของ mage นะวีล่านะครับ และก็จะได้แบนในรอบที่สองครับ ทางด้าน Lightning of Death จะแบนก่อนในรอบที่สองนะฮะ แบนตัวที่สามของทีมฮะ ทาง Lightning of Death เลือกที่จะแบนทางด้านของเคนครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ทางด้านของทีม ROV แบนซูเปอร์แมนนะนะครับ แบนซูเปอร์แมนนะครับ เป็นการแบนตัวสุดท้ายของทีม Lightning of Death ครับ ฝั่งสีแดง เขาจะเลือกแบนตัวอะไรครับ เพราะตอนนี้เนี่ยทางด้านของทีม
สีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ROV นะครับ เหลืออีกสองตำแหน่งนะ เขาเลือกที่จะแบน Butterfly ฮะ ทางด้านของทีม ROV นะครับ เหลือสองตำแหน่งก็คือ Support นะฮะ แล้วก็ตำแหน่ง Off Lane นะ
ทีมสีแดงเป็น
ทางด้านของ ROV เลือกที่จะแบนซูก้าครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
Lightning of Death เลือก Valheim นะครับ เลือกแวนนะ และทางด้านของทีม ROV ครับ เลือกเซลฟิตมา แล้วก็เลือกมีน่ามานะครับ แต่น่าจะเป็นมีน่า support หรือเปล่าฮะ ไม่แน่ใจฮะ ตอนนี้เหมือนมีตำแหน่งซ้อนกันนะครับ ระหว่างซานิสกับเซลฟิตครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะป่าสองคนหรือยังไงฮะ หรือเขาจะแยกให้เซลฟิตไป offlane อันนี้ยังไม่เห็นภาพครับ และตัวสุดท้ายของทีมเป็นตัวเก่ง ทางด้านของ Lightning of Death เมื่อเกมที่ผ่านมาคือไบค์ฮะ ที่เขาสามารถจบเกมพี่ป หก ได้ฮะ คือตัวละครนี่แหละครับไบค์และดูเหมือนว่าทาง ROV ไม่แน่ใจว่าทำการบ้านมาหรือเปล่าครับ เพราะว่าไบค์ตายที่แล้วได้ เอ็ม วี พี ด้วยฮะ ไม่มีการแบนไบค์เกิดขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไบค์จะเกิดไหมครับเกมนี้ หรือเป็นแท็กติกของทาง ROV ครับที่เอาป่ามาถึงสองคน เหลือเวลาประมาณ ยี่สิบ วิครับในการจัดเซตจัด rune ครับจัดไอเทมฮะ และเราจะมาพบการแข่งขันในรอบ ในคู่ที่แปดฮะรอบที่สองนะเป็นคู่สุดท้ายนะฮะของรอบที่สองนะ
เหลืออีกสิบวินาที
ส่วนเกมถัดไปนะจะเป็นรอบของผู้แพ้ครับคู่ที่หนึ่งฮะ เดี๋ยวเราจะรับชมกันต่อเนื่องเลยครับ เดี๋ยวรอโหลดเกมสักครู่นะครับตอนนี้กำลังโหลดเกมฮะ ทางด้านของทีมที่อยู่ด้านบนนะจะเป็นทางด้านของทีม ROV ครับส่วนทีมที่อยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นทีม Lightning of Death ฮะ ทีม ROV เรายังไม่เคยเห็นฝีมือเขามาก่อนนะส่วน Lightning of Death เนี่ยเราเคยเห็นฝีมือมาแล้วนะเมื่อวานนะที่เขาเอาชนะพี่ป หกทับหนึ่งได้ฮะ ถือว่าเป็นทีมที่การเดินเกมค่อนข้างดีเลย แต่เราก็ประมาท ROV ไม่ได้ฮะเพราะเรายังไม่เห็นเขาเล่นมาก่อนเขาอาจจะเป็นม้ามืดอีกทีมครับ และอาจจะพลิกชนะทางด้านของ Lightning of Death ได้ครับเดี๋ยวเรามารับชมกันฮะ
ยินดีต้อนรับสู่
เริ่มเกมขึ้นมาครับตอนนี้
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ทางด้านของทีม Lightning of Death นะสีแดงฮะนำทีมโดยไบค์ครับ และ
สู้กับศัตรูไปด้วย
ทีมอาร์ โอวี ครับนำทีมโดย เซลฟิตฮะ เราต้องมาดูกันว่าทางด้านของทีม ROV ใครจะเป็นคนฟาร์มนะเพราะว่าเอา skill ป่ามาถึงสองคนนะ ไม่รู้ว่าเขาตกลงอะไรยังไงกันนะเหมือนซานิสกับเซลฟิตเหมือนจะมาแย่งกันฟาร์มหรือเปล่าฮะ เกมนี้ต้องสามัคคีกันนะครับเขาไม่สื่อสารกันเลยฮะว่าใครจะเล่นตำแหน่งอะไร ดูเหมือนว่า เลน บนจะไม่มีใครมานะ รู้สึกว่าทางด้านของทีม เอ่อ อาร์ โอ วี เขาเดินเกมแปลกๆนะฮะ เหมือนมีการแย่งป่ากันเกิดขึ้นตอนนี้ไม่รู้เขายังไงฮะโอเมนเข้ามาป้อมนะยังไม่มีใครมากันป้อมฮะ เราต้องดูนะครับว่าใครเป็นคนเล่นตำแหน่งป่าฮะ ซานิดได้บูบับไปน่าจะเป็นซานิดหรือเปล่าที่ป่า แต่เหมือนเขาไม่ฟาร์มป่าฮะซานิด วิธีการเดินเกมของเขาแปลกๆฮะ และมีการเวทกันขึ้นระหว่างทีม Lightning of Death ครับมีการดักพุ่มเพื่อรอนะ ดูเหมือนทางด้านทีม อาร์ โอ วี เขาจะเดินเกมไม่ค่อยเป็นฮะ เพราะตอนนี้ทางด้านของ ทีม อาร์ โอ วี ฮะปล่อยให้ creep ตีป้อมเพิ่งมาเคลียร์นะ ส่วนแกก็รอดักพุ่มเพื่อ จะดึง buff แดงมาเพื่อไม่ให้ป่าของฝั่งตรงข้ามเกิดครับ คาเฟนี่ warp กลับบ้านนะฮะ warp ทำไมฮะ เลือดเต็ม warp กลับบ้าน ดูเหมือนเลนกลางจะมี fight เกิดขึ้นครับ ระหว่างคิกซี่กับวีล่าฮะตอนนี้ เหมือนทางด้านวีล่าจะได้เปรียบอยู่แล้วแกล้งมาแบบนี้จะดึงโดนไหมฮะ และดึงแบบนี้อ้าวดึงไปโดนอาริสฮะ ถ้าดึงโดนวีล่าเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้วีล่าตายได้เลยนะครับ อ่ะอ่ะคิกซี่ฮะขออภัยภาคผิดฮะ เหมือนเลนล่างมี fight เกิดขึ้นและเป็นทางด้านของวาลไฮตัดภาพมานี่คาเฟนี่หายเลยฮะ และเลนกลางดูเหมือนว่าทางด้าน Lightning of Death ได้เปรียบนะ ได้ kill ไปในที่สุดฮะ วาลไฮ warp กลางน้ำแม่น้ำเลยฮะ เลนบนเหมือนซานิดดักพุ่มฮะ รอให้เขาเข้าป้อมแล้วจะออกมาหรือเปล่าฮะ ยืนดูเขาตีป้อมเหรอฮะ การเดินเกมของเขาแปลกๆฮะสำหรับซานิดเขารออะไรฮะ รอป้อมแตกแล้วค่อยออกไปเหรอฮะ และเขาก็ไม่ออกไปจริงๆนะสำหรับซานิดเขากลัวอะไรฮะ หรือว่าเขาเน็ตหลุดหรือยังไงครับ เขาขยับทีละนิดทีละนิดฮะ แล้วก็รออะไรก็ไม่รู้ครับสำหรับซานิด ส่วนเลนกลางฮะ มี fight เกิดขึ้นตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้าน Lightning of Death จะได้เปรียบนะฮะ รูปเกมของ Lightning of Death ค่อนข้างดีครับ ได้ไปถึงสาม kill ได้หนึ่ง Dark Slayer แล้วก็เงินนำอยู่ประมาณ สองพัน ครับ และเลนบนไม่มีใครมากันครับสำหรับ อาร์ โอ วี ฮะ และ creep เข้าแล้วโอเมนก็ตีป้อมสิครับ ดูเหมือนทางด้าน Lightning อ่า อาร์ โอ วี ครับ เขาจะแย่งกันฟาร์มหรือเปล่า เขาทะเลาะกันหรือเปล่าตอนนี้วิ่งตามกันไป และเหมือนซานิดก็อยู่แต่พุ่มครับไม่ยอมออกไปไม่รู้กลัวอะไรฮะ ถ้าไม่ออกไปแบบนี้การเงินจะตามและเราจะสู้ยากตอนนี้เหมือนมีการลุมกันที่เลนบนเกิดขึ้นครับโอเมนก็ทำได้แค่เดินหนีฮะและมีตัวมาซ้อนอย่างไบค์ที่เป็นทีตัวฮีเด็ดของ ทีมเมื่อกี้แต่ดูเหมือนตอนนี้ ทางด้าน ของ โอ้โหมองไม่ทันฮะ ตัดภาพมาทีเหลือไบค์คนเดียวแล้วฮะ และเลนกลางก็มีการ warp กลับบ้านเกิดขึ้นฮะ เหตุการณ์มีเยอะมากเหลือเกินพากไม่ทันจริงๆครับ เลนบนเหมือนไบค์จะได้ป้อมบนฮะ และไบค์จะดัน ป้อมบนยาวๆเลยหรือเปล่าครับเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่มีใครมากันป้อมบนครับไบค์มีการมาเวทป่าของทีมฝั่งตรงข้ามเพื่อทำให้ป่าฝั่งตรงข้ามไม่เกิดฮะ ไบร์ทบอกว่าไม่สนใจจะตีป้อมอย่างเดียวฮะ และดูเหมือนว่าจะจบภายใน ห้า นาทีเลยหรือเปล่าครับ เพราะว่าไม่มีใครมากันป้อมบนเลยฮะ เกมนี้เป็นเกมตีป้อมเกมจบบ้านนะ เลนกลางเหมือนมี fight เกิดขึ้นครับ เหมือนทางด้าน ROV จะมารุมที่เลนกลางครับ แต่ดูเหมือนว่า ยังไม่สามารถเจาะได้แล้วแกลกดึงมาจังหวะนี้อาริสจะรอดหรือเปล่ายังรอดอยู่นะครับ ไบมาเติมเพื่อนเลนกลางและเข้ามาเห็นอาริสเลือดน้อยอย่างนี้เข้ามาได้ไปหนึ่ง kill และจะได้ kill ที่สองหรือเปล่า ดูเหมือนว่าตอนนี้ไบยังไม่ค่อยไหวแล้วแกลกก็ดึงเพื่อทำให้ damage ของฝั่งตรงข้ามน้อยลง และไบก็ทำ double kill ได้ฮะและก็เป็น ทางด้านของแกลงนะได้ kill ไปในที่สุดนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเกม ของฝั่ง ROV จะเสียเปรียบอย่างมหาศาลครับ เพราะว่าตอนนี้ Lightning of Death ทำเกมมาดีมากครับ และก็ได้ป้อมบนไปที่สุดครับ เป็นเกมเป็นในลักษณะแบบนี้เขาจะแพ้ภายใน เจ็ด วินาทีได้เลยฮะ ดูจากรูปเกมตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้าน Lightning of Death ได้เปรียบนะครับ เลนกลางก็มีการอ่ะแก๊ก ใช้ ulti นะครับ และก็ตายไปส่วนวาลไฮเหมือนจะ เข้าลึกไปหน่อยฮะทำให้ damage ของคิกซี่และก็ ทางด้านของ คาเฟนี่ครับ kill ไปได้ แต่ดูยังไงรูปเกมก็ยังเป็นของ Lightning of Death ครับ เกมอ่าเป็นทีมที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวสำหรับ Lightning of Death นะ วิล่าดูเหมือนจะหิวเกินไปและเข้าไปโดนป้อมตีตายฮะ แต่ยังไงแล้วก็ยังเป็นเกมที่ได้เปรียบของ Lightning of Death ฮะ ทางด้านของโอเมนเลือดน้อยขอ warp กลับบ้านก่อนนะส่วน ทางด้านของทีม ROV ฮะเกิดกันมาหมดแล้ว และเหมือนจะมากันป้อมกลางไม่ทันครับ ตอนนี้การเงินห่างกัน เจ็ดพัน ครับ ดูก็รู้ว่ารูปเกมสู้ไม่ได้ต้องลุมอย่างเดียวเท่านั้นครับ และดูเหมือนว่าทางด้านของทีม ROV จะเงินน้อยเกินไปและ item ไม่พอที่จะสู้ได้แล้วไบก็ solo kill ไปถึง สาม ครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับไบ ไม่รู้ว่าทีม ROV ทำการบ้านมาหรือเปล่า ได้ไปดูคลิปที่เขาแข่งกับคอปบ้าฟอร์หรือเปล่าฮะไบเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดสำหรับทีม อ่า ครอปบ้าอ่า Lightning of Death ฮะโหจำชื่อทีมไม่ได้เหมือนกันนะพากไปหลายคู่ และเหมือนว่าจะจบเกมเลยหรือเปล่าครับตอนนี้ยังไม่ถึง เจ็ด นาทีแต่ไบเข้ามาแล้วแต่ อ่าไบเข้ามาตีป้อมและเหมือน damage เวทค่อนข้างแรง แต่ไบเหมือนยังจะรอดอยู่ครับและ ป้อมเลือดลดไปทีเรื่อยๆครับตอนนี้ ยัง กันบ้านได้ครับสำหรับ ROV ฮะ และวีล่าอยู่คนเดียวไม่มีใครมากันแบบนี้ จะได้ kill ทางด้านของวีล่าหรือเปล่าครับ เหมือน damage ไม่พอแก๊กมาช่วยดึงและวีล่าเดินหนีได้อย่างปลอดภัย ก็ได้ kill ไปในที่สุดก็อ้าวแต่วีล่าเลือดน้อยเกินไปครับทำให้เพื่อนที่ตามมา ทางฝั่งของด้าน ROV นะครับ มา kill ทางวิลล่าได้ในที่สุด ตอนนี้ทางด้านของ Lightning of Death ยังไม่เสียป้อมแม้แต่ป้อมเดียวนะครับ รูปเกมตอนนี้ ฝั่งที่ได้เปรียบเป็นฝั่งของทางด้าน Lightning of Death นะครับ ดูได้เปรียบมากกว่านะ เงินเยอะกว่า kill เยอะกว่าทุกอย่างดีกว่าทุกอย่างครับ แล้วก็เป็น kill ทั้งหมดของไบอีกแล้วฮะ เกมหน้าอาจจะต้องทำการบ้านสำหรับทีมนี้ครับ ใครพบกับ Lightning of Death นะ อาจจะต้องแบนไบหรือเปล่า เพราะไบนี่เก่งเหลือเกิน แล้วก็ได้เป็น kill เป็น Legendary ฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาจะสามารถจบได้ที่ wave นี้ครับ แล้วก็ตายไปกันหมดครับ รออย่างเดียวคือ creep เข้าแล้วสามารถจบป้อมได้เลย เกมยัง แปด นาทีกว่าๆ แล้วก็ตีป้อมตีป้อมตีป้อม เกิดมาไม่ทันก็เป็นชัยชนะของทางด้านของ Lightning of Death ฮะ โอ้เป็นทีมที่สุดยอดอีกทีมหนึ่งครับ ตอนแรกครูมองว่าทีม บูล็อกเป็นทีมเต็งหนึ่งฮะ แต่ตอนนี้ทางด้านของ Light เอ่อ Lightning of Death ฮะ ลบคำสบประมาทของคุณครูได้ฮะ ดูจากแนวโน้มในการเล่นครับ ค่อนข้างน่ากลัวเลยสำหรับทีม Lightning of Death ฮะ เป็นทีมที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว อันนี้คือผลคะแนนครับ ทางด้านของทีม Lightning of Death ฮะ นำทีมมาโดยไบครับ สกอร์ค่อนข้างสวยหรูครับ สิบห้าศูนย์สาม ครับ เอ็ม วี พี ไป สิบสี่จุดสาม คะแนนครับ ชนะไปด้วยที่สกอร์ที่สวยงามครับ ส่วน เอ็ม วี พี ฝั่งแพ้ครับจะเป็นทางด้านของอาริสฮะ เอ็ม วี พี คะแนนอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ เท่านั้นเองครับ ซึ่งเป็นสกอร์ที่พอรับได้ครับ เพราะว่าเรามาเจอกับทีมที่ค่อนข้างเก่งฮะ อย่างทางด้านของ Lightning of Death ฮะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปคะแนนกันครับ ผลคะแนนครับ ทางด้านของทีม Lightning of Death ชนะแบบตามคาดครับ ได้เข้าไปในรอบที่สามนะครับ ไปพบกับทีม Chicken Team นะครับ ที่ชนะเมื่อรอบ สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาครับ Lightning of Death ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวครับ โดยเฉพาะไบนะ เดี๋ยวเรามาพักชมโฆษณาสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปตารางรอบสุดท้ายครับ และก็เป็นไปตามคาดนะครับสำหรับทีม Lightning of Death นะฮะ ชนะรวดเลยตั้งแต่รอบที่หนึ่งรอบที่สองฮะและเขาจะไปพบกับทีม Chicken Team ในรอบที่สามครับ วันและเวลาถ่ายทอดสดเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งให้ทราบภายหลังนะฮะ ตาราง ผู้ชนะจะเข้าไปรอบสามส่วนผู้แพ้จะไปอยู่ในรอบผู้แพ้ของรอบที่หนึ่งฮะ โดยเราจะแข่งในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับทีม ทีมที่เป็นผู้แพ้ของรอบที่หนึ่งพรุ่งนี้เราจะแข่งทั้งหมดสามทีมครับ โดยจะแข่งกัน มีทั้งหมดสามคู่สามทีมครับ นำทีมมา ทีมที่หนึ่งในวันพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นกวีเอกพบกับ Not Inferior ครับทีมป หก เจอป หก ครับ คาบลูกเสือคู่ที่หนึ่งครับ จะเจอกันระหว่างก็ไม่ได้ตึงกับ Speed Back ครับและคาบลูกเสือคู่ที่สองครับจะเจอกับ ROV เนี่ยโกโก้เอ็กไอก็เจอกับ ROV นะครับส่วนคู่ต่อไปที่เราจะแข่งกันในรอบสามโมงครับ ชนะแน่นอนจะพบกับ Cobra Force นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมความสนุกกันได้เลยฮะ สำหรับคู่ต่อไปในรอบสามโมงห้านาทีครับเราจะพบกันในคู่สุดท้ายของวันนี้ในแมตช์ที่เก้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์สดนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไลฟ์สดใหม่เพื่อให้คลิปวิดีโอมันแยกจากกันนะครับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์สดใหม่ครับ